เลย
โอ
เลย อู้้ เพิ่งได้นั่งนี่แหละครับตั้งแต่ซื้อมา
นี่ครั้งที่สองครั้งที่สามอีกมั้ง
ที่สองอะไร
ปกติปกติจะนั่งไอ้นั่นไงไอ้ ก็ครั้งที่หิมะไง
เมก้าตื่นเต้นไหม
ยังไม่ต้องใส่แขนลูก
วันนี้หนูไม่ต้องเดินน่ะหนูไม่ต้องโดนอุ้มหนูจะได้นั่งแบบซิว
ซิวๆเลย
ๆนั่งแบบซิวๆเลยลูกเอ้ย หน้ามันช่วย enjoy หน่อยได้ไหม เป็นลูกพ่อจนเกินไปแล้วนะเจอร้อนๆอะไรก็ไม่สู้หรอ เอาหมวกไหม
นี่ไงไม่หมอไม่ต้องร้อน
เขาว่ามันบังหน้าเขาไปอะทำไมเขานั่งเหมือนหา มันนั่งยังไงไม่รู้นั่งตรงกว่านี้ได้ไหมลูก เป็นยังไงคะ พามาชมพืชผักธรรมชาติอ่ะ
อืมมันใจมากครับด้วยหน้าผมด้วย
enjoy ไหมดูหน้าด้วย
โอ้ธรรมชาติสีเขียว
ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะลูกไม่ชอบหรอ
ทำอะไรกันลูก อะไรกันเนี่ยทิ้งหนูเหรอทิ้งหนูกันเหรอ
ไงลูก ไง
ทิ้งหนูไปไหนกันไปร้อนมากเลย ไปทางข้างล่างเลยไหม
ได้ดิ สวนผักนะฮะ นี่เป็นสวนผักนะฮะ สวนผักสวนพริก อืม มีพริกออกแล้ว นี่พริกอะไร แคปซิคัม อืมน้องพริกเขาออกมาแล้วอืมเจลาปิโนส มันเป็นแครอท อันนั้นน่าจะเป็น kale มั้ง cabbage แน่นอน cabbage โอ้อันนี้เป็น kale อ๋อ spinach นี่สวนตรงนู้นด้วยนะ เห็นปะ อืม ที่เห็นตรงนี้ก็เป็น แอปเปิลเนี่ย ดูดิ พาไปดูใกล้ๆ แอปเปิลเต็มเลยอ่ะ น่าใช่แหละเพราะว่ามันต้องใช่แอปเปิลแน่นอน นี่ดูแอปเปิล แอปเปิลเต็มเลยอ่ะ ดูดิแอปเปิล มีตั้งหลายต้นเนี่ยมันก็จะมีแปลงผัก ยาวถึงตรงนู้น นี่อะไรอ่ะ fig เหรอ pear ใครรู้อ่ะ ไม่เห็นมีป้ายบอกเลยอ่ะ เด็ดได้ไหมอ่ะ แต่มันยังไม่สุกหรอมั้ง ตั้งใจพาลูกมาจอย ดู ดู น้องเขา เป็นยังไงฮะ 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 เมก้า มันขึงขังอะไรขนาดนั้นอะ เมก้า เมก้า ง่วงเหรอลูก <laughs> นี่ตรงนี้จะเป็นสวนกุหลาบ ดูดิ นู่น ดอกกุหลาบเต็มเลยตรงนั้นอ่ะ นั่น เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่ มีตั้งแต่กุหลาบสีชมพู ดูดิ กุหลาบสีชมพู สีแดง สีบานเย็นก็มี นี่ สีโอรส ชมพูอ่อน สีชมพูหลากสี โอ้ สีชมพูอ่อนมาก อ่อนกลาง มีสีขาวด้วย สีขาว อืม ให้ดูอะไรอ่ะ ดูนกเหรอ อืม อืม ให้ดูอะไร
นะ อะไรถ่ายวิว
เออ
เอาเลย
ไงลูก เป็นไงบ้างแก้มแดงเลย
หน้าแดงนะเราอะ
ร้อนนะสิ ฮะ
เป็นลูกใครเนี่ยไม่เหมาะกับสถานนั่งงอกเลย
<laughs> ลูกไก่ ลูกไก่งงมาก
มาก
เฮ้ย ตรงเมื่อกี้ตรงนั้นมันมีที่นี่ด้วยอ่ะเหมือนเป็นแบบสวนหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดินค่อยดูไปแล้วค่อยค่อยจะเดินกลับไปเพราะว่าจะมาดูตรงนี้กัน
อ๋อเหรอ
บ้านอะไรเนี้ยคือจะเป็นปกติไหม อืม
อืม
อืม